พี่เกดพี่เกดพี่เกดเอ้าอยู่ตรงนี้
เอ้ยวิ
จะถึงงาน KSG แล้วพี่เกดเตรียมอะไรหรือยัง
โอ้เราก็ต้องเตรียมต้อนรับดูแลลูกค้าให้ดีที่สุดนะ
เอาแล้วเราจะทำยังไงกันน่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
สองสาม
ถ้าสวัสดีลูกค้านะคะ สองมือพนมค่ะ สวัสดีค่ะ ยิ้มเล็กน้อย
สวัสดีค่ะ จุดลงทะเบียนอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ถูกไหมเนี่ย สวัสดีค่ะ จุดลงทะเบียนอยู่ตรงไหนคะ
สวัสดีค่ะ จะลงทะเบียนเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ต้องการอะไรไหมคะ
อ่าไม่ค่ะ
ขออนุญาตนั่งนะคะ
ค่ะ
เออไม่ทราบว่าต้องการอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
อ๋อ ตอนนี้ยังค่ะ
ค่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีอะไรให้ช่วยไหมคะ
KSG สวัสดีค่ะ
ต้องการให้ช่วยอะไรไหมคะ คุณลูกค้าเป็นตัวแทนจากบริษัทไหนคะ คุณลูกค้าได้ลงทะเบียนหน้างานเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ คุณลูกค้ามี gift set นะคะ สามารถรับได้ตอนงานเลิกนะคะ ในกรณีที่ลูกค้ามาก่อนเวลา เช่นมาก่อนห้าโมง ให้แนะนำลูกค้าเดินชมใน foyer ตัวอย่างเช่น เอ่อ foyer ของเรามีบูธแว็กวันแบริ่งและคิงสเตล่านะคะ สามารถรับชมได้เลยนะคะ คุณลูกค้ามีอะไรให้ช่วยไหมคะ
อ๋อพอดีอยากไปเข้าห้องน้ำค่ะไม่ว่าจะไปทางไหนขอบคุณค่ะ
อ๋อห้องน้ำเชิญทางนี้ค่ะ